และพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยทุกท่านครับ ที่จังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระเทพ จังหวัดแดงทั้งเรือหางยาว
ไม่งั้นพี่ต้องไปอยู่เรือใหญ่เลยคนหนึ่ง เข้าไปใกล้ๆของพี่บ้านเดียวกันเนาะใช่ไหม เอานะฝาก นิดนึงครับแล้วพี่บ้านหลังไหน อ้าวนะลุงครับผมหายเจ็บหายป่วยนะครับ โชคดีนะครับอ่ะ ทำเหมือนปกติอะครับอย่าถึงกับเอียง
เสื้อดำอย่าบังครับผม
สวยงามสวยงาม
นะครับเราล่วงหน้าไป
เห็นให้เห็นบ้านเขาด้วย
อ้าว
ช้าๆครับผม โอเคพระราชทานนะครับ
ครับ ของในนี้ให้ใช้นะครับไม่ให้เก็บนะแต่ถุงนี่เอาไว้เก็บของได้ครับโชคดีครับลุง ครับ
ครับให้สนเห็นบ้านพระราชทาน นี่เป๊ะเลย ล้อหน้าข้างซ้าย หน้าล้อหน้ามีกี่ล้อ
ลำบากแล้วเดี๋ยวสบายที่หลัง
ผมอยู่อยุธยาก็ท่วมครับ
ขอบคุณครับจำนายครับ
ครับผม
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับเช่นกันครับขอให้ลุงโชคดีครับ
ว่าผมพยายามโชคดีจังเลยเนี่ยผมพยายามทำใจจังเลย
เขาบอก เนี่ยแหละ
นอนอยู่เพิงอยู่เงี้ยไม่ได้ไปไหนได้เลย
ครับผมเดี๋ยวอีกสักพักครับพยายามเร่งระบายน้ำกันอยู่แล้วครับ
ผมก็ว่าทนสักเดือนสองเดือนนะ
ครับผม